สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูสานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัย วันนี้เราจะมาเรียนในประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กันนะคะ ประเทศชาติของเราเนี่ยมีบุคคลที่สำคัญทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศเนี่ยจำนวนมาก บุคคลเหล่านี้มีประวัติและผลงานที่น่าภาคภูมิใจ และน่าจะนำมาศึกษานะคะ วันนี้เราจะมาดูประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กันนะคะ ท่านเป็นปฐมกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงอาณาจักรสุโขทัย มีพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาว เป็นพระสหายกับพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราช ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถม ในราวพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง พ่อขุนศรีนาวนำถมเสด็จสวรรคต เมืองสุโขทัยก็เลยถูกเขมรยึดครอง พ่อขุนบางกลางหาวร่วมมือกับพ่อขุนผาเมือง ยกกองทัพมาขับไล่เขมรออกไปจากสุโขทัยได้อย่างสำเร็จ พ่อขุนผาเมืองได้อภิเษกแล้วมีพ่อขุนบางกลางหาวก็เลยได้ขึ้นครองราชย์เมืองสุโขทัย ส่วนพระองค์เสด็จกลับไปครองเมืองราชตามเดิมค่ะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ อภิเษกสมรสกับนางเสือง มีบุตรด้วยกันก็คือพ่อขุนบางเมือง และพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระราชกรณียกิจที่สำคัญทรงมีบทบาทสำคัญในการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย โดยร่วมมือกับพ่อขุนผาเมือง ซึ่งเป็นพระสหายได้ขับไล่เขมรที่มายึดเมืองสุโขทัยออกไป ทรงตั้งราชวงศ์พระร่วงปกครองอาณาจักรสุโขทัย ทรงสร้างความมั่นคงให้แก่อาณาจักรสุโขทัยด้วยการทำสงครามป้องกันอาณาเขต อย่างเช่นรบกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอดที่เข้ามาลุกรานเมืองตาก ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรสุโขทัย ทรงส่งเสริมพระพุทธศาสนา โดยรับพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์จากแคว้นนครศรีธรรมราช เข้ามาเผยแผ่ในกรุงสุโขทัยด้วยค่ะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนและทำการบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ